Hi, hello everyone. I am Master Matt Kunchim Nicker and I am an uh, English teacher. Uh, I am appreciative and I love to uh, teach English very much. I love I love the ways when my students come to my class and uh, get the knowledge from me. Uh, it is very hard uh, to teach uh, English uh, for Thai students uh, because uh, most of Thai students uh, are weak in English and uh, many Thai students uh, do not get the knowledge, uh, the knowledge enough uh, from their schools. That is why when they come to my uh, tutorial school, I have to uh, prepare uh, my plan uh, of uh, studies well. Um, right today, I uh, taught them about how to uh, use uh, when and while. I uh, te- I taught them uh, in details. Uh, I uh, try I tried uh, to explain them step by step or in Thai ทีละขั้นทีละตอน อ่าผมออกความหมายกับนักเรียนของผมทุกๆคนนะครับอ่าผมมักจะย้ำกับเด็กนักเรียนของผมเสมอว่า ไม่ว่าอ่าพวกเขาเนี่ยจะเรียนอะไรก็ตาม อย่างแรกเลยที่พวกเขาเนี่ยจะรู้จัก โดยเฉพาะเวลาที่เรียนภาษาอังกฤษ นั่นก็คือไอ้สิ่งที่พวกเขาเรียนเนี่ยมันคืออะไร ผมจะเริ่มบอกแม้กระทั่งนิยาม การใช้ when หรือการใช้ while หรือที่เราเรียกกันออกสำเนียงตามฝรั่งก็คือ while เนี่ยว่ามันคืออะไร ผมจะพยายามให้คำคำจำกัดความและก็นิยาม ของสองอของสองตัวอย่างนี้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ จากนั้นเนี่ย ผมเนี่ยจะไม่พยายามที่จะไล่อารัมภบททฤษฎีที่ผมคิดว่ามันเป็นวิชาการจ๋าเกินไป หรือไม่สามารถที่จะเอาไปไปประยุกต์ใช้จริง ในการสอบได้ แต่ว่าผมเนี่ยจะพยายามที่จะ ยกตัวอย่างอธิบายตัวอย่าง แล้วจากนั้นเนี่ยผมก็จะพยายามให้เด็กเนี่ยฝึกคิดฝึกแต่งประโยคด้วยตัวเอง แล้วก็จะให้เด็กเนี่ยพยายามที่จะอธิบายผมกลับ สำหรับการเรียนการสอนของผมเนี่ยนะครับก็จะพยายามออกไปในแนวของฝรั่งนิดๆเราแน่นอนเลยว่าเราก็ยังคง สอนในสิ่งที่กระทรวงศึกษาธิการยังบังคับให้เรียน เพราะว่ายังไงก็ตามเนี่ยผมก็ยังคงยึดถือหลักสูตรของกระทรวงเนี่ยเป็นแม่แบบ แต่ในขณะเดียวกันเราก็มีการสอนในเรื่องของ lateral thinking uh, the way that uh, uh, to to help uh, our students uh, have creative ideas and never block uh, their ideas uh, to show their opinions.
And to let uh, them learn uh, anything uh, that might be wrong or right, uh, that uh, might be wrong or right. I will not try to uh, stop uh, my uh, students uh, to show uh, me the ideas, but uh, I will just uh, support my ideas and uh, try to uh, make uh, their ideas uh, relevant uh, to the theories uh, in the textbooks. ผมก็จะพยายามโยงความคิดเห็นของเด็กนักเรียนของผมเนี่ยนะครับให้เข้ามาสอดคล้องหรือว่าให้เข้ามาเกี่ยวข้องกับเนื้อหาของบทเรียน พยายามที่จะให้ความเข้าใจของเด็กนักเรียนกับของผู้สอนเนี่ยไปในทิศทางเดียวกัน แต่ว่าผมเนี่ยก็จะเปิดโอกาสให้เด็กนักเรียนเนี่ยในชั้นเรียนของผมเนี่ยได้เสนอความคิดเห็น แล้วก็รับฟังความคิดเห็นของพวกเขา แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับเราก็ยังยึดถือ หลักของวิชาการ แล้วก็เปิดโอกาสให้เด็กเนี่ยได้แสดงความคิดเห็น แล้วก็ภาษาอังกฤษ My uh, my English uh, sometimes uh, my English is quite different uh, from uh, other places. Uh, for other places, like uh, some of tutors uh, will teach uh, English uh, like uh, just only the boring English grammar uh, of what I do realize uh, my students uh, do not like to study. แต่สำหรับผมแล้วเนี่ยจะเป็นภาษาอังกฤษประยุกต์ เช่น เวลาที่ผมสอนภาษาอังกฤษ ผมก็อาจจะเอาภาษาอังกฤษไปประยุกต์กับวิชาประวัติศาสตร์บ้าง ไปประยุกต์กับวิชาเศรษฐศาสตร์บ้าง ไปประยุกต์เกี่ยวกับการเมืองการปกครองบ้าง หรือไปประยุกต์เกี่ยวกับการตลาดบ้าง ซึ่งการสอนในลักษณะนี้เราเรียกว่า integrative learning หรือ uh, we know it as การเรียนรู้แบบบูรณาการ Uh, actually, I would like to teach my student everything in English, but it is impossible. จริงๆ แล้วเนี่ยนะครับผมอยากจะสอนอนักเรียนของผมเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเป็นภาษาอังกฤษเลย แต่ว่า uh, it is quite hard because uh, my uh, my uh, found my fundamental English of my uh, students are still weak นะครับก็คือพื้นฐานภาษาอังกฤษของนักเรียนของผมเนี่ยก็บางครั้งเนี่ยยังไม่มีศักยภาพเพียงพอที่จะสามารถรับภาษารับสื่อการสอนภาษาอังกฤษอย่างเดียวได้ uh, or English only. That is why I have to do as a bilingual. นี่คือสาเหตุที่ผมเนี่ยจำเป็นที่จะต้องทำการเรียนการสอนแบบสองภาษา uh, like or as English and Thai ภาษาอังกฤษปนภาษาไทย I think it is a good way uh, to make uh, my dear students understand English more.
Did uh, if you have any ideas or uh, any concepts uh, that can be beneficial to my teaching or uh, anything you any chapters you would like to learn more, please suggest me.
ซับไทยด้วยเอาแบบเมื่อกี้
อะไรก็ตามนะครับที่ทุกๆท่านนะครับคิดอยากที่จะคอมเมนต์มาอยากจะแนะนำมาในเรื่องของการเรียนการสอนนะครับผมยินดีรับฟังครับและก็ขอความกรุณาให้ทุกๆท่านคอมเมนต์นะครับด้วยไทย courtesy manner หรือมารยาทไทยอย่างดีงามนะครับ give honor to each other ให้เกียรติซึ่งกันและกัน Uh, between uh, teacher and students ระหว่างผู้เรียนและผู้สอน Thank you very much ขอบคุณมากครับ
คืออย่าด่ามันก็เถอะ
เออ